หลายๆบ้านอ่ะมักจะเจอปัญหานี้เรื่องของผีอำมันเข้าไปอำเข้าไปกดเข้าไปบีบหรือแม้กระทั่งเข้าไปข่มขืน เห็นอะไรไหมครับพี่
เห็นครับแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่าเขาซ่อน
เขาซ่อน
เขาเรียกปมที่มันซ่อน สามชั้นเลยครับเรื่องนี้
นี่อย่าบอกนะว่าลานลงเราก็ลงต้องลงตรงนี้
ใช
ใช่ค่ะ
่ ใช่
อะไรอ่ะ
มีคนตาถลนอะ
เฮ้ย
เขาเป็นลูกหลานอากงครับ
อากงไหน
อากงนาจาครับ
เป็นภาพคนแก่
คือโดน
ผมขาว
รู้สึกได้ว่าเป็นโดนทำของ
แล้วกำลังพันหุ่นครับ
วันนี้เราสามคนต้องเป็นผีเหมือนเขาครับ
อืม
แบบนี้เลยครับถึงจะเจอกับเขาได้
ครับ